อยู่เมืองนอก อยากกินมะพร้าวสดๆ ทำแบบนี้เลยค่ะ อยากกินมะพร้าวสดๆ ทำแบบนี้เลยค่ะ เรามีมะพร้าวไปมอริสันซื้อมะพร้าวลูก แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาเทาะ เทาะ เทาะ เทาะออก เราก็จะได้มะพร้าวข้างในแบบนี้ค่ะ นี่ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเอาเปลือกสีดำออกก็ได้ ไม่เอาออกก็ได้นะคะ แล้วก็หั่นเป็น เอาออกหน่อยก็ได้เนาะ เอาออกก็ได้ ไม่เอาออกก็ได้นะคะ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆ นี่ ก็จะได้มะพร้าวที่สวย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปปั่นค่ะ ใครที่ไม่มีกระต่ายขูดมะพร้าว เราก็เอาใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เอาเข้าเครื่องปั่นได้เลยค่ะครึ่งก่อนนะคะ ปั่นไปทีละนิด ไก่จะใส่น้ำ สี่ร้อย มิลลิลิตร ไปอย่างนี้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก็จะได้น้ำมะพร้าว นี่ ปั่นละเอียดแล้ว เราก็จะได้หน้าตาละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาเทใส่ภาชนะ เทใส่ภาชนะแบบนี้ หรือใครที่ไม่ต้อง ใครที่มีผ้าขาวบางก็เทใส่ผ้าขาวบางได้เลยนะคะ แต่อันนี้ไก่จะเอามาขยำอีกทีนึง หรือถ้าใครไม่ขยำก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ไก่จะขยำให้น้ำมะพร้าวที่เหมือนคั้นน้ำมะพร้าวนะคะ ไก่ก็จะขยำไปสักอีกสักประมาณ ห้านาที พอเราคั้นเสร็จนะคะ เราก็เอามาเทใส่กระชอนแล้วก็ผ้าที่เราจะรองนี่แล้วก็บีบเอาน้ำออกได้เลยค่ะ นี่จ้า น้ำกะทิสุดๆเลยนะคะ อร่อยทำกับข้าว เมนูไหนก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ง่ายๆในครัว ง่ายๆที่บ้านนะคะ ใครที่ไม่มี ใครที่ไม่มีกระต่ายขูดมะพร้าว ก็ใช้เครื่องปั่นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ครัวของไก่ก็จะใช้มะพร้าวสดนะคะ ถ้าไก่ไม่ได้ เพราะว่าไก่อยู่ไกลจากร้านไทย ไก่ก็บางครั้งก็จะหมดกระทันหันไม่ได้ซื้อมานะคะ เราก็ไปมอริสันได้เลยค่ะ คลิปนี้ คลิปนี้หากเป็นประโยชน์ก็ไก่ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่ได้มีคลิป ใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า